น้ำเป็นส่วนสำคัญแม้แต่โลกเรายังมีน้ำเป็นส่วนประกอบหลัก ซึ่งกินพื้นที่ สามในสี่ส่วนของทั้งหมด ดังนั้นน้ำจึงเป็นส่วนประกอบในชีวิตประจำวันของมนุษย์ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ระบบการจัดการน้ำอย่างถูกวิธีจึงมีความสำคัญยิ่งเช่นกัน ชัยนริศเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระบบการจัดการน้ำตัวจริง ซึ่งเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ด้วยความมุ่งมั่นที่จะนำเอาความรู้ความชำนาญมาใช้ ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าทุกๆท่านจนถึงปัจจุบัน ด้วยความมุ่งมั่นพัฒนาและเทคโนโลยี ชัยนริศจึงเป็นผู้นำทางด้านระบบการจัดการน้ำครบวงจร ทั้งออกแบบติดตั้ง จำหน่าย และบริการหลังการขาย เรามีหลากหลายแบรนด์ดัง โดยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศูนย์จำหน่าย และบริการสินค้าในแบรนด์ต่อไปนี้ ศูนย์จำหน่ายและบริการปั๊มน้ำกรุนฟอส ศูนย์จำหน่ายและบริการปั๊มน้ำซูรุมิ ศูนย์จำหน่ายและบริการอุปกรณ์สระว่ายน้ำออสทราพูล และเฮเวิร์ก และยังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมายเช่น นำเข้าเจเนเรเตอร์คัมมินส์ วาล์วชนิดต่างๆ เคมีภัณฑ์ อะไหล่ และในด้านงานบริการ ชัยนริศยังรับออกแบบและติดตั้งระบบน้ำครบวงจร ทั้งน้ำดี ระบบตกตะกอน กรองน้ำ ปั๊มน้ำ ระบบ อาร์ โอ ระบบบำบัดน้ำเสีย และสระว่ายน้ำ รับซ่อมและบริการดูแลปั๊มน้ำและเจเนเรเตอร์ เรามีแลบวิเคราะห์น้ำ ซึ่งทางชัยนริศได้ขึ้นทะเบียนห้องปฏิบัติการวิเคราะห์น้ำ เพื่อให้การบริการที่ได้มาตรฐานถูกต้อง แม่นยำ ตามหลักวิชาการ จัดทำ Energy Audit วัดประเมินประสิทธิภาพปั๊มน้ำด้วยทีมงานมืออาชีพ ชัยนริศจึงได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าทั้งเก่าและใหม่เสมอมา ซึ่งดูได้จากผลงานที่ผ่านมาของชัยนริศไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบ การวางระบบติดตั้งในโรงงานและโรงแรมระดับหรู ทั้งระบบสระว่ายน้ำ เครื่องผลิตน้ำ อาร์ โอ และระบบการจัดการน้ำ ทั้งน้ำดีและน้ำเสีย ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและทีมงานมืออาชีพของชัยนริศ และนอกจากนั้น ชัยนริศยังได้รับรางวัลและใบอนุญาตอย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นใบแต่งตั้งตัวแทนจากกรุนฟอสและซูรุมิ ใบตัวแทนยอดเยี่ยมจากกรุนฟอส ใบขึ้นทะเบียนแลบ หรือห้องปฏิบัติการวิเคราะห์น้ำนั่นเอง ทั้งหมดนี้ทำให้ชัยนริศเป็นผู้นำด้านระบบการจัดการน้ำในจังหวัดภูเก็ต และจังหวัดใกล้เคียงตลอดมา และหากคุณสนใจหรือมีปัญหาเรื่องระบบการจัดการน้ำ เพียงให้คุณนึกถึงเรา บริษัทชัยนริศตั้งอยู่ที่ หกสิบสามทับหนึ่งสาม หมู่สอง ตำบลวิชิต อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต หรือคุณยกหูโทรหาเรา ศูนย์ เจ็ด หก ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์